ร้านเล็กๆแต่ว่าอร่อยเลยค่ะเราสั่งสุกี้แห้งทะเล อันนี้ก็คือหมูสะเต๊ะของเขานะคะ น่ากินมากดูเขาย่างสิน่าทานจริงๆเลยอะคิวก็ยาวมาก เราก็ เห็นแล้วก็หอมก็ต้องสั่งสิคะ เราก็อดไม่ได้ค่ะ จัดค่ะรออะไรล่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นที่เขาผัดมีอยู่ที่เล็กๆเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาผัดมีหลายเมนูเลยมีสุกี้ มีคั่วไก่ มีขนมหวานอันนี้เราก็สั่งของเราก็มาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
นะ
อันนี้ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู ยังไม่รู้ว่าอร่อยไหม ถ้าอร่อยเราจะรีวิวให้เขาค่ะ
แต่คนก็สั่งเยอะอยู่นะร้านเนี้ย
เห็นคนมากินเต็มเลย เราก็เลยแวะมั่ง ชิมน้ำจิ้มก่อนดีกว่า ก็ดีนะ ก็ดี
รสชาติโอเคไหม
ก็ใช้ได้ เต็ม10เราให้ประมาณ 7.5ก็แล้วกัน โอเค ถ้าแวะมาก็มาข้างๆโรงแรมอาศัยเนี่ยแหละต้องที่เมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวเรารีวิวให้ติดกันเลย เราเห็นคนนั่งกินเยอะเราก็เลยลองแวะกินดู โอเคค่ะ เราสั่งสุกี้แห้งทะเลนะ กุ้งก็ตัวใหญ่เหมือนกันแหละดู แล้วช้อนอ่ะ เราชอบช้อนเขาช้อนเขาโคตรใหญ่เลยดูดิ ใส่กุ้งอ่ะตัวเบ้อเร่อเลยเหมือนกัน โอเคค่ะ ลูกค้าเขาเยอะนะเนี่ย แต่กี่โมงกี่โมงที่มายืนตรงนี้หนูก็ถ่ายให้
กว่าจะเริ่มขายก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสองโมงกว่า
แล้วเลิกกี่โมง
อะไรนะครับเริ่มประมาณ3 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่ง ร้านเนี้ยครับไม่แน่นอนแล้วแต่ลูกค้า
เปิด
มีอาหารกล่อง
ใช่ครับมีข้าวกล่องมีสุกี้มีคั่วไก่มีก๋วยเตี๋ยวมีหมูหลอดเหมือนกันก็ร้านเดียวกันครับสั่งมาทานได้
ก็จะรออยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
เปิดทุกวันไหม
ทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
อ๋อโอเค
ยกเว้นวันจันทร์หยุดวันจันทร์
อ่า
มีมาอีกไหม
ครับผม
ขายมานานยังอ่ะ
3-4 ปีได้แล้วมั้งครับ
30 ปี
ใช่ครับ
โอ้ขายตั้งแต่บ่าย 2จนถึง
ประมาณ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ครับ
เยี่ยมขอบคุณค่ะ
ราคาอาหารก็ 40-55 หมูสะเต๊ะก็ไม้ละ 8 บาท ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ